พี่เขยมีภรรยาน้อยพอระยะเวลาผ่านไปอ่ะมันจะมีเมสเสจของเมียน้อยกูจะทำให้มึงและครอบครัวมึงชิบหายไม่ใช่จะทำแค่มึงอย่างเดียวคนในครอบครัวที่เป็นพี่น้องมึงพ่อแม่มึงกูก็จะทำด้วยเขาพูดว่ากูให้ผัวเอาบาดแตกมาฝังไว้ที่บ้านมึงโดยที่มึงไม่รู้หรอกว่า ตรงไหน คืออยู่ ICU แบบปั๊มหัวใจก็เคยแล้วแบบ
อืม
เดินไม่ได้ก็เคยแล้วตื่นขึ้นมาเดินไม่ได้ก็เคยแล้ว
อืม
ปั๊มหัวใจนี่ประมาณ3รอบได้แล้ว
อ่ะอย่างเงี้ยเห็นอะไรอยู่กับตัวเขาไหม
ใส่แก้วแหลมๆอ่ะแล้วมันเนี่ยมันแทงเข้าไปตรงนี้เลย
ขออนุญาตได้ไหมฮะ
ผ่าตัด 10 ครั้งแล้วค่ะ
ฮะ
ได้ยินเสียงอะไร
ใช่เดี๋ยวกันนะ
แก้วอันใหญ่เท่านี้
อืม
เสียบเข้าไปตรงเนี้ย
แต่ตอนนี้มีคนยืนที่หน้าต่าง เนี้ยหน้าต่างบ้านอย่าง
ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
พูดภาษาคนสิ